งานนี้เป็นไงบ้างคะ
ดีใจมาก ๆ เลยครับ ก็เป็นโปรเจกต์ที่ทางผู้ใหญ่ติดต่อไปเราก็แบบรับทันทีเลยไม่ปฏิเสธอะไรเลย ตอนนั้นก็ด้วยความที่มันเป็นช่วงของเทศกาลสงกรานต์ในหลาย ๆ ปีที่ไม่ได้จัด
ค่ะ
มันมันเข้ากันกับบทที่ผู้ใหญ่ส่งมา เราก็เลยอยากจะอยากลองลองมาลองมาเล่นดู และไม่รู้ด้วยนะครับว่าตอนนั้นเป็นงานที่ใหญ่มาก ไม่รู้ว่าจะเป็นงานระดับของประเทศระดับเอเชียอะไรเงี้ยก็ตื่นเต้นมาก ๆ ครับ
อืมเรียกว่าหายเหนื่อยเพราะได้เห็นผลงานได้เจอแฟน
ครับ ผมได้ดู teaser ครับ ผู้ใหญ่เปิดให้ดูแต่ยังไม่ได้ดูเต็ม ๆ เลยครับ
อืมครั้งครั้งนี้แหละเนาะ
อะไรนะครับ
ครั้งนี้แหละ
ครั้งนี้แหละครับ
ลุ้นเกี่ยวกับผลงานตัวเองครั้งนี้ไหมครับพี่เบิ้ล
ลุ้นมากครับ ตอนนั้นผมน้ำหนักขึ้นเกือบ
อุ้ยแม่จะบอก
น้ำหนักขึ้นเกือบ สี่ห้า โลครับ
เออ
แล้วก็ ตอนเข้าไปเล่นในหนังตอนนั้นหน้าก็บวมมากครับ แต่ว่าก็ด้วยความที่มันเป็นบทละครผู้ชายบ้านๆก็เลยออกมาโอเคครับ แต่ยังไม่ได้ดูตอนเล่นออกมาตัดจะเป็นยังไง
เออ อ่ะฝากแล้วกันค่ะให้มาดูเขามีผลแบบจากหนังต่างประเทศเยอะแยะมากมาย
ครับก็ฝากนะครับ เอฟ ซี ทุกๆคนแล้วก็ เอฟ ซี ต่างประเทศ แล้วก็เอเชีย แล้วก็ทุกๆทุกๆภาคนะครับ ในเมืองไทยด้วยนะครับ ฝากหนังดีๆของพวกเราด้วยนะครับ แล้วก็ฝากหนังอีกสักอีกสองประเทศด้วยนะครับ ที่จะฉายด้วยกันครับ
เอออ่ะถาม
ค่ะที่ที่เบิ้ลโพสต์เอ่อในเฟซบุ๊กค่ะเรื่องผู้จัดการเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้คือยังไงคะพี่อาร์ตดูอยู่หรืออะไร
อ๋อ ไม่มีอะไรครับ ก็ปกติก็คือกลับมาทำงานด้วยกันปกติครับ ก็แค่ทำงานด้วยกันปกติไม่มีอะไรครับ
อืมไม่มีปัญหาอะไรเนาะ
ไม่มีไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ
อืม
หลายคนมองแบบเป็นการตัดพ้ออะไรอย่างเงี้ยกับ
แต่แต่แต่อ่ะ
อะไรนะ
ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยหลายคนมองเป็นการตัดพ้อชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเป็นโควิดโควิดอะไรกลับมาหรือเปล่าเราก็เลยแบบโพสต์อย่างนั้นไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ไม่ไม่ครับ ไม่มีอะไรเลยครับสบายครับ ชีวิตตอนนี้ปกติครับ ไม่ได้มีตัดพ้ออะไรมาก
มีคนเข้าใจผิดเยอะไหมครับว่าเกี่ยวกับที่เราโพสต์ลงไปอย่างเงี้ยหลายคนคอมเมนต์อะไรเงี้ยมีบ้าง
ไม่มีนะครับ จริงๆเป็นเป็นการแชร์ปกตินะครับ ไม่ได้มีปัญหาเรื่องราวอะไรเลยนะครับ
อืมอ่ะถามถึงแฮร์รี่บ้างคะเป็นบ้างคะได้ส่งเขากลับไปแล้วเป็นไงบ้างคิดถึงขนาดไหนโพสต์คิดถึง
อ๋อ มันก็ปกติครับ เพราะว่าไม่ได้เจอกันประมาณปีครึ่งครับ แล้วก็เขาเรียนจบพอดีแล้วมาอยู่ด้วยกันประมาณสี่เดือนเขากลับไป แล้วก็ก็มีคิดถึงคิดถึงแน่นอนครับ
อืม เออเป็นไงเป็นไงบ้างสี่เดือนที่ผ่านมาที่อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย
ก็มีคุยกันบ้าง แล้วก็คุยกับน้องว่าจบมาจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ได้มีโอกาสฝึกน้องร้องเพลง แล้วก็ทำเพลงคู่กันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เห็นบอกคริสต์มาสจะได้เจอกันอีก
ผมว่าจะไปครับ แต่ว่าดูจากสถานการณ์ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่ง
อืม เอ๊ะ กังวลไหมว่าจะบินไปยังไงแล้วยัง
ก็กังวลเรื่องกลัวแบบว่าเรื่องของโควิดสายพันธุ์ใหม่ด้วยครับ แล้วก็การล็อกดาวน์ที่ต่างประเทศยุโรปเราไม่รู้ว่าสถานการณ์ที่ไปจะปกติหรือเปล่าด้วยครับ
อ่ะ
ตอนนี้คือได้ได้ถามเขาไหมว่าของที่เขานี่มันมีแพร่ระบาดหรือเปล่า
น่ากลัวขนาดไหน
ก็ถามทุกวันนะครับตอนนี้ก็ในแถบข้างๆก็จะมีที่ล็อกดาวน์น่าจะเป็นเยอรมันครับ
เออ
แต่ว่าในโซนของสวิตเซอร์แลนด์ยังครับ
ยังไม่ได้ล็อก
อืม
ครับ
นี่ก็ยังลังเลอยู่ว่าจะจะไปหรือไม่ไปหรือยังไง
ก็ลังเลอยู่ครับ ถ้าไม่ได้ไปก็จะกลับต่างจังหวัดไปกินวันปีใหม่กับแม่กับพ่อครับ
ค่ะอัน
อ๋ออันนี้อันนี้คือยัง plan อยู่เนาะยังไม่ได้
ยังมี plan อยู่ครับ
อ่า
คิดถึงไหมครับเขาไปแล้วอ่ะ
คิดถึงครับ
แต่ว่า FaceTime คุยกันทุกวันใช่ไหมเบอร์
ครับ ก็สมัยนี้มันมีโซเชียลครับ มันก็ ได้คุยได้เห็นหน้าปกติก็ไม่ได้แบบถึงขั้นแบบเฮ้ย <tsk> คิดถึงขนาดนั้นก็ปกติก็คุยกันทุกวันอยู่แล้ว
แล้วถ้าไม่ได้ไปจริงๆนี่กลัวเขานอยหรือกลัวเขางอนไหมครับเบิ้ล
อ่าน่าจะไม่นะครับผมว่าน้องเขาน่าจะน่าจะรับรู้แล้วก็เข้าใจครับน่าจะไม่ได้นอยอะไรขนาดนั้น
สำหรับครั้งนี้มันเป็นการที่เราห่างกันนานสุดหรือเปล่าเปิ้ลหรือว่าเคยห่างนานกว่านี้
จริงๆไม่ได้ไม่ได้อยู่คือคือถ้าสถานการณ์ปกติที่ไม่มีโควิดก็ปีหนึ่งเจอกัน สองสาม ครั้งครั้งละสิบห้าวันอยู่แล้วครับแต่พอมีโควิดก็ประมาณปีครึ่งที่ไม่ได้เจอครับก็นานพอสมควร
ก็เลยก็ได้จัดเต็มสี่เดือนที่ผ่านมา
อะไรนะ
ได้จัดเต็มสี่เดือนที่ผ่านมา
เต็ม
ใช่ก็จัดจัดเต็มมากจัดเต็มมากๆครับหมายถึงอะไรครับจัดเต็ม
ความหวานอย่างเงี้ย
ความหวา
ความหวา
ความ
น
น
หวานน่ะก็ได้มีเจอหน้าคุยกันจัดหนักจัดเต็มแบบครับก็สะสะใจไปเลยทีเดียวครับสี่เดือน
เออ
จัดสะใจเลย
ครับก็สะใจกะแบบ กักมาหลายๆเดือนแล้วก็จัดหนักๆเลยครับ
เรียกว่าเอาให้คุ้ม
ก็ทำเพลงทำอะไรคุยกันให้หนักที่สุด
เออเห็นไหมเห็นมีทำเพลงด้วยกันใช่ซิงเกิลสอง
ใช่ครับก็มีทำเพลงอะไรอย่างงี้ครับ
ครั้งนี้ครั้งนี้เขาจะไปกี่เดือน
อืม ผมตั้งใจว่าจะไปสิบห้าวันครับว่าจะอยากอยากจะไปลองแบบรับบรรยากาศคริสต์มาสที่ต่างประเทศดูเฉยๆครับว่าจะเป็นยังไงแต่
อ่า อ่ะน้องเรียนจบแล้วค่ะแผนต่อไปยังไงคะ
แต่งงานไหม
เออเห็นมีเห็นเราโพสต์เรื่องมีแหวนวงแหวนแหวนเลยอ่ะ
โอ้ แต่งงานยังไม่คิดมั้งครับผมว่าผมไม่รู้ดิผมไม่เคยสัมภาษณ์เรื่องความรักที่แบบ เอ่ออนาคตเนี่ยผมว่าผมโฟกัสกับน้องไป ทุกวินาทีที่ที่ยังรู้จักกันดีกว่าครับยังไม่ถึงขั้นนั้นเพราะว่าสถานการณ์แบบนี้ จากการจัดงานหรือว่าการมีครอบครัวมันยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่เรายังกลัวสิ่งแวดล้อมแล้วก็โรคต่างๆที่เข้ามาอยู่
แต่พี่ก้องบอก
มีแอบคิดด้วยไหมมีแอบคิดด้วยไหม
ถามว่ามันก็มีครับเราก็อยากเห็น อยากเห็นเอ่ออนาลูกของเราว่าเอ่อเบิ้ลเบิ้ลจูเนียร์จะหน้าตาเป็นยังไงครับ
แสดงว่าก็มีการคุย
ก็มีมีมีครับแต่ว่าน้องยังเด็กอยู่เลยครับผมก็ยังเด็กอยู่เลยผมยังเพิ่งยี่สิบห้าเองครับ
ไม่ไม่แต่พี่ก้องบอกว่าอยากเห็นคู่เราเป็นเป็นฝั่งเป็นฝาเหมือน
พี่ก้อง
ใช่เขาอยากให้เราแบบ
เราไม่ได้เราไม่ได้นิสัยเหมือนก้องฮะเราไม่ได้แบบไปทางไปทางกามเหมือนก้องไงครับเราไม่ได้แบบเราไม่ได้มุ่งที่จะมีเมียอะไรขนาดนั้นก้องแต่ก้องเขามุ่งฮะเราก็เลยแบบไม่อยากให้ก้องมาจริงๆก้องไม่ควรจะมาบอกผมหรอกเขาเขาอยู่กับลูกกับเมียไปดีกว่า
ที่คบกันเท่าไหร่ที่คบกันมากี่กี่กี่ปี
กับพี่ก้องครับ
ไม่กับ
อ๋อที่เขากับพี่ก้อง
แฮรี่ กี่ปีแล้วนะ
แคลรี่ปีนี้ปีที่ปีที่ ปีที่สี่ครับก็สามสามปีกว่าๆเข้าสี่ปี
เรียกว่าสี่ปีก็ยัง happy ดีตลอด
happy ครับ happy มันก็มีบ้างครับลิ้นกับฟันครับก็จะมีเรื่องทะเลาะแต่ก็ไม่ได้รุนแรงอะไรมากครับก็มีแบบไม่เข้าใจในในการสื่อสารบ้างการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ต่างๆครับ
วางแผนตั้งกี่ปีดีถึงจะแบบว่าเริ่มอนาคตกันเรื่อย
สักปีเจ็ดเก้าแล้วกันครับ
เฮ้ย
ๆโอ้
เวอร์ไปนะ
<laughs> เออฮะตอนนั้นน้องคงได้ดิโกไปแล้ว
ไม่ตัวตัวน้องเขาเอง
สวัสดีน้อง
ตัวน้องเขาเองมีความคิดไหมอยากจะแต่งงานเป็นฝั่งเป็นฝามีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยเขามีแบบมีแบบมีคุยกับน้องไหม
อะไรนะ ผมถามแหย่เล่นๆนะครับไม่ได้ถามจริงจังผมว่าเขายังไม่คิดหรอก
ไม่คิดเหมือนกัน
ผมเองก็ยังไม่คิดเพราะว่าผมยังไม่มีเงินเยอะขนาดนั้นครับ
อ่าแล้วตัวเราเคย
ยังยังหาเช้ากินค่ำอยู่
ตัวเราเคยคิดไหมว่าจะแบบว่าเฮ้ยไปอยู่สวิตกับเขาเลยอะไรอย่างงี้เออ
อยาก อยากครับ แต่ว่าผมเว้าว่าฝรั่งบ่ทันเป็นครับ เว้างู ๆ ปลา ๆ ไหม
อ๋อพูด
ต้องต้อง ต้องฝึกภาษาก่อนครับ ฝึกภาษาก่อน
อ่า อ่าก็คือต้องรอฝึกก่อน
เว้า เว้าภาษาอีสานแปล แปลว่า แปลว่าพูดนะครับ
อ่าพูดภาษาอังกฤษไม่เป็น
ไม่ไม่ใช่ว่าวแบบนั้นนะครับ
อ่ะ
ครับ ถ้าเป็นแบบว่าวอีกแบบหนึ่งก็เอออีกแบบหนึ่ง
คือถ้าจะไปอยู่คือต้องฝึกภาษาให้แข็งแรงก่อน
ใช่ครับ ก็ต้องเรียนรู้ภาษาอังกฤษให้มันเก่ง ๆ ได้สื่อสารตอบโต้ได้อะไรถึงจะกล้าไปอยู่ครับ
อ่า
โอเคค่ะ
โอเคแล้วโอเคขอบคุณ
เดี๋ยวนะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ อีกอีกนิดอีกนิด